มันออร่าจับแล้วตอนนี้
เหรอคะ
อืม
เออ
อาจจะสีผมใหม่หรือเปล่า
เออไม่ใกล้วันพอใกล้วันก็คือออร่ามันจะออกเรื่อยๆเนอะ
ใกล้วัน
โอ้ยขอบคุณค่ะแต่จริงๆไม่รู้สึกนะยังไม่รู้สึกว่าแบบ
เออ
ยังไม่ได้เข้าคอร์สยังไม่ได้ทำอะไรเลยค่ะ
หรือว่าไม่ต้องเข้าแล้วเพราะมันมาแล้ว
สาธุสาธุขอให้มา
มันสวยจากข้างในเพราะว่าข้างในมันอิ่มเอิบใช่ไหมแพร
เออ
ก็หวังว่านะคะพยายามค่ะเพราะว่าเราก็อยากให้วันจริงแบบสวยเนาะรูปจะอยู่กับเราไปนานเราก็อยากจะให้เราแล้วก็พี่เขาเราทุกคนที่เห็นภาพแบบประทับใจอะค่ะ
อืม เออใกล้วันแล้วตื่นเต้นไหมคะพี่เซียพอ
เตรียมการไปถึงไหนแล้ว
ตื่นเต้นมาก
มันใกล้เข้ามาเรื่อยๆอ่ะ
เร็วเร็วไปหมดค่ะตอนนี้ก็ยังแบบ เอาตรงก็เครียดอยู่นะเพราะว่ามันเร็วกว่าที่คิดจริงๆ
เออ
อืม
ค่ะ
จริงๆเลิกเห็นบอกว่าอืม
อย่างตอนแรกเหมือนเราวางแผนไว้ว่าจะเป็นปีหน้าหลังจบละคร
ถูกต้อง
กลายเป็น
แต่ว่า
ถูกต้อง
เหมือนพี่โน้ตเซอร์ไพรส์เราเนอะ
ไม่สบายหรอกพอดีไปดูฤกษ์กันค่ะเราได้ฤกษ์วันที่
เลิก
20 ก็จะทำพิธีภายในบ้านค่ะ
อืม
20 ธันวาแต่ว่า
อ่า
22 ก็จะเป็นงานแบบจัดเลี้ยงไปเลยไหนๆก็จะจัดแล้วว่าอยากให้จบภายในปีนี้ค่ะ
อืมอืม พี่โน้ตบอกว่าตามใจแพททุกอย่างเลยก็คือแบบจะได้หมดปัญหาไม่ทะเลาะกัน
อืม เรียกว่าตามใจก็ได้แต่จริงๆเราก็คุยกันตลอดแหละค่ะทุกอย่างก็ต้องแบบ
เออ
compromise เห็นด้วยตกลงกันทั้งคู่
อ่าอย่าง
แขกประมาณกี่คนคะ plan ไว้
ตอนแรกเลยนะคะอยากได้งานเล็กอยากได้งานที่แบบ sit down ทุกคนที่มาได้เข้าถึงตัวเราไม่ใช่แบบมางานแล้วไม่ได้เจอบ่าวสาวค่ะแต่ว่าพอไปดูสถานที่แล้วแล้วก็เริ่มชวนคนนู้นคนนี้อะค่ะก็กลายเป็น
แพทมองกลางแพทมองกลาง
เรียกว่าประมาณ งานไซส์กลางแล้วกันค่ะ
800ไหมคะตอนนี้เห็นบอก
เฮ้ย
ตอนนี้ไม่เกิน800ไม่ได้ค่ะก็คือ
เออ
จำนวนการ์ดอะค่ะที่ทำไว้ก็คือ400 แต่ทุกคนก็อาจจะมาเป็นคู่เราก็เลยตัด
เออ อ่า อ่าอ่า
max ที่800
อ่า
อ่าฮะเห็นก่อนอันนี้ก็คือมีการไปลองชุดเจ้าสาวแล้วต่างๆเออกี่แบรนด์ฮะลูกที่ไปลองมาแล้วตอนนี้
ลองแล้ว ก็คือมีทั้งชุดไทยแล้วก็ชุดนอกค่ะอยากใส่อะไรที่เป็นตัวเราที่สุดแล้วก็ไม่อยากอะไรเยอะค่ะขอแค่แบบ
อืม
หาชุดที่เร็วที่สุดแล้วก็ที่เรามั่นใจแค่นั้นพอ
แต่ว่า
อืม
ใช่ค่ะ
เปลี่ยน10ชุดในงาน
วันละสองชุดเองค่ะวันละสองชุดใช่
อ๋อกี่วันนะลูกงานกี่วัน 2วัน
สอง
ก็จะมี2วันค่ะจะมีวันที่20ซึ่งเป็นฤกษ์ทำพิธีสวมแหวนอะไรภายในบ้านแล้วก็อาจจะมีสัมภาษณ์นักข่าววันนั้นค่ะแล้วก็
อ่า
วันที่22จะเป็นงานฉลองค่ะ
เออ
จริงๆพอด้วยความที่งานมันกระชั้นชิดอย่างเงี้ยการจัดงานมันดูแบบสะดุดบ้างไหมคะพี่
โชคดีที่มี planner ค่ะเพราะว่าถ้าหนูกับพี่โน้ตทำกันเองคือไม่ได้เลยอะเรามีคนช่วยประสานงานช่วยเตรียมทุกรายละเอียดละกันค่ะเราแค่เป็นแบบฝ่ายเคาะใช่ค่ะ
อืมอย่าง
เออ
หนูว่าก็ประมาณ 80%นะคะคือตอนนี้รายละเอียดอะยังเหลือเยอะแต่ว่า
ค่ะ
หลักๆอย่างเช่นสถานที่อะไรอย่างเงี้ยค่ะได้แล้ว
เออแพทอย่างก่อนหน้านี้เห็นบอกธีม เป็นยังไงรู้สึกว่าธีมแล้วของเราจะเป็นธีมแนวไหนคะงานเรา
ค่ะ เป็นธีมแบบสดใสค่ะเป็นงานกลางวันค่ะ
เออ
ร้อนเนอะ
หล่อ
เป็นงานกลางวันค่ะ คืออยากจะให้ทุกคนมาเป็นแบบ
ค่ะ
feel ในสวน เพราะว่าเขาก็ขอหนูที่อังกฤษใช่ไหมคะที่ไฮด์พาร์คเราก็เลยบอกว่าเออทำไมเราไม่ยกธีมแบบสวนอังกฤษ
อ่า อ่
มาที่ไทยอะไรอย่าง
เอ
า
เงี้ย
อ
มันย้อน moment วันนั้นอีกครั้งหนึ่ง
นิดนึ
อ่า
ง <laughs> dress code ก็จะเป็นแบบแนว summer pastel แบบน่ารักน่ารักสดใสค่ะ
อืม
แพทจะเหมือนพี่โน้ตบอกว่าถ้าแต่งแล้วก็พร้อมเลยจะมีทายาทเลยเราตรงนี้เราพร้อมไหมฮะ
อืม
พร้อมแต่ก็ดูงานก่อนเนาะ
อ่า
เราเองก็ไม่อยากแบบ มามีปัญหาเรื่องงานขอรับผิดชอบที่มีก่อนแล้วก็หลังจากนั้นค่อยว่ากัน
อืม
เออแต่เห็นมันพี่โน้ตบอกวางไว้ก็หลายคนอยู่นะพี่โน้ตคุยอยู่
ไม่ถามหนูเล
เขาบอกว่าคุยกับหนูแล้วหนูโอเคนะน่ะ
ย ก็หนูบอกว่าขอดูคนแรกก่อนแล้วหลังจากนั้นค่อยว่ากัน
อ่า แต่ ครั้งแรกอาจจะต้องแฝดเลยไหมคะ
ไม่ค่ะหนูว่าธรรมชาติแหละเพราะว่า หนูรู้สึกว่ามันไม่ง่ายนะการที่เราต้องไปทำแบบให้ปรึกษาหมอดึงนู่นนี่คือขั้นตอนมันยากอะเราก็ปล่อยธรรมชาติเถอะในเมื่อร่างกายเรายังได้
เออ เออ อ่า
ถ้าร่างกายไม่ไหวเมื่อไหร่เราก็อาจจะค่อยปรึกษาพบแพทย์ค่ะ
เออ
ใช่
ทุกวันนี้นี่คือแบบ happy ว่าการเตรียมงานมันมีภาวะความกดดันบ้างไหมลูกเพราะบางคนจะเครียดจากการเตรียมงาน
เครียดที่รีบนี่แหละค่ะรู้สึกแบบไม่ค่อยมีเวลาเตรียมตัวแต่เตรียมตัวดูดิเตรียมตัวแต่ก็พยายามทำให้ดีที่สุดแล้วก็เป็นตัวเรามากที่สุดค่ะใช่
เตรียมตัว เออตอนนี้งานมีค้างอะไรบ้างคะแพทที่แบบว่าจะต้องรีบเคลียร์ให้หมด
หลักๆก็คือเหลือเรื่องเดียวเลยค่ะเกมรักทรยศแต่ว่าเพิ่งเริ่มถ่ายเพราะฉะนั้นก็น่าจะอีกสักพักเลยอย่างน้อยก็ต้นปีค่ะต้นปีมีแน่นอน
อ่า
แล้วเรื่องนี้น่าจะเครียดด้วย
อ่า
เรื่องนี้ก็เครียดมากคือ
เครียดมาก
ขนาดบทหนูอะไม่ได้เป็นบทนำนะคะแต่แบบโอ้โหไปกองทีไรคืออื้อหือทำไมบทมันหนักขนาดนี้อืม
เออ เออแต่ว่าประโยคที่พี่โน้ตให้สัมภาษณ์ครั้งล่าสุดเนี่ยทำเอาสาวๆอิจฉาเขาบอกว่าถึงไม่ได้ขอตอนนี้ยังไงคนนี้ก็คือเจ้าสาวของเขาแน่นอนอย่างเงี้ย
โอ้ก็เห็นแล้วก็เขินเหมือนกันนะฟังแล้วก็แบบโอเคก็ดีใจค่ะดีใจที่เขาชัวร์ในตัวเราอะเราก็ พร้อมพร้อมมาก
ค่ะ
เออพอเป็นแม่สีเรือนไหมคะ
ต้องปรึกษาคุณแม่ก่อนต้องปรึกษาหลายเรื่องเลยค่ะตอนนี้ค่ะ
เออ
ค่ะใช่ค่ะย้อนไปปาร์ตี้สละโสดอบอุ่นอะไรยังไงบ้าง
ค่ะ ปาร์ตี้สละโสดตอนแรกก็จะจัดที่ร้านอาหารวางไว้ว่า40คน
อ่า
ชวนไปชวนมากลายเป็น100กว่าคนแล้วก็เลยต้องเปลี่ยนสถานที่ค่ะสถานที่ก็จะแบบใหญ่ขึ้นมาหน่อยรับรองคนได้เยอะขึ้นอันนี้ก็มี planner เหมือนกันค่ะก็คือต้องขอบคุณพี่แป้ง planner มากที่ทำให้งานออกมาสวยขนาดนั้นเพราะว่าถ้าเป็นหนูกับพี่โน้ตจัดกันเอง อาจจะไม่ได้รายละเอียดเยอะขนาดนั้นนะคะใช่
เออไฮไลท์ในงานคืนนั้นเป็นยังไงคะมีอะไรบ้าง
จริงๆก็มีโชว์เยอะค่ะอยากจะให้ทุกคนที่มาแบบสนุกสนุกกับการสละโสดแล้วไหนๆเราก็จัดพร้อมกันแล้วอะเนาะมันก็ต้อง
เออ
entertain ทั้งฝ่ายหญิงฝ่ายชาย
ซีนบนเวทีเห็นก็มีซีนหวานโชว์อวดเพื่อนอยู่เนาะ
หรอจริงๆส่วนใหญ่เป็นแบบแดนเซอร์มีเสิร์ฟแบบให้บรรยากาศสนุกมากกว่าหนูกับพี่โน้ตไม่ได้อะไรมาก
อ่าอ่า เป็น enjoy ปลดปล่อย
ใช่ค่ะเป็น feel แบบ
มันมี moment ซึ้งๆบ้างไหมคะ
อ๋อ คือจะมีเพื่อนๆของทั้งสองฝ่ายอะค่ะ เหมือนพูดอวยพร เหมือน speech ในงานแต่งนี่แหละค่ะ แต่ไม่ใช่งานแต่ง ก็อวยพรกันละกัน ก็ซึ้งเป็นคนซึ้งง่ายแล้วยิ่งเวลาเพื่อนพูดอะไรแบบ เหมือนอวยพรเราอะก็ touch มาก
เราร้องนำไปแล้ว
ใช่ คือน้ำตามาตอนไหนไม่รู้ ใช่ค่ะ
ค่ะ
มีเห็นชมพู่ก็ไปพี่ชมพู่ก็ไป
แม่ชม
ถูกต้องค่ะ ก็ทางครอบครัวพี่โน้ตก็มาเกือบครบเลยอะค่ะ
เขาได้แบบว่าพูดแบบว่าเหมือนแบบให้เออต้อนรับไหมอะไร
ต้อนรับสะใภ้
ยังเลยค่ะ ยังไม่ได้มีโอกาสเพราะวันนั้นหนูกับพี่โน้ตคือเดินทั่วคืออย่างมากก็แค่ทักทายวันนั้นยังไม่ได้แบบพูดคุยหรือถ่ายรูปยังไม่มีเลยยังไม่ได้ถ่ายรูปด้วยกันเลย
แต่ว่าทุกอย่างก็เป็นไปตาม plan เป็นสิ่งที่เราอยากให้เป็น
ก็จริงๆดีดีมากเลยค่ะ ดีเกินคาดจนตอนนี้เริ่มเกรงว่าเฮ้ยงานแต่งเราจะดีขนาดนี้หรือเปล่า
เออเพราะหลายคนก็บอกว่าเหมือนงานแต่งเลยเหมือนซ้อมแต่งเลย
ใช่คือมันก็ดูจริงจังกว่าที่เราคิดไว้อะค่ะ ก็ตอนนี้ก็อ่ะลุยงานจริงต่อละค่ะ
มัน happy ขนาดไหนคะความรู้สึกเราตอนนี้มันแพท
happy ขนาดไหนก็ happy นะคะ ไม่เคยคิดไม่เคยฝันว่าจะมี moment นี้เร็วขนาดนี้ในชีวิตค่ะ
เออแพทหาอย่างตอนนี้เราก็โดนกระแสเยอะเหมือนกันเนาะพอมาถึงวันเนี้ยมันพิสูจน์อะไรหลายๆอย่างอะไรที่ทำให้คู่เราแบบว่าสามารถแบบว่าอยู่ด้วยกันมาจนทุกวันนี้มัน
ค่ะ
happy จนถึงวันที่เราจะได้ใช้ชีวิตคู่กันอย่างเงี้ยลูก
เหมือนถึงเส้นชัยแล้วอ่ะ
ยังไม่ใช่ใช้เพิ่งจุดเริ่มต้น
แต่ก็มีแต่คนบอกเป็นจุดเริ่มต้นนะ คือเราก็รู้สึกว่าเราเป็นตัวเราตั้งแต่ต้นตั้งแต่วันแรกที่เราเจอกันจนถึงวันนี้ค่ะ เราสองคนก็ยังเหมือนเดิม
อืม
แล้วหนูรู้สึกว่านี่เป็นสิ่งที่แบบคนข้างนอกอาจจะไม่ได้เห็นมุมต่างๆของเรา
เออ
แต่มันก็คือความสม่ำเสมอที่เรามีให้กันนะคะ ที่ทำให้เราสามารถ
เออ
ฝ่าทุกอย่างไปได้มั้ง
เอออย่างการเป็นแฟนกันมันต้องมีการ compromise คู่เรา compromise กันยังไงคะ
โอ้เยอะมาก คือด้วยความที่เขาโตกว่าหนูประสบการณ์เขาก็จะเยอะกว่า แล้วด้วยความที่หนูอาจจะเด็กกว่าหนูก็จะมีขี้อ้อนได้คือทุกหนูว่ามันอยู่ที่ความ balance ของกันและกันนะคะ แล้วก็ประสบการณ์ชีวิตมันทำให้เราแบบ
อืม
ทุกอย่างอ่ะมันทำให้เราสามารถปรับ แล้วก็ทำให้ความรักครั้งนี้มันดีขึ้น
อืม
แล้วหนูก็เลยรู้สึกว่าเออณตอนนี้เราก็อยู่ในจุดที่มันก็ดี
อ่า
แล้วก็ลงตัวทั้งคู่
อ่าโอเคขอบคุณค่ะโลก insert ค่ะโลก
ใช่ค่ะ ขอบคุณค่ะ
สวยม
สวยคนสวย
ขอบคุณค่ะ
าก มันออกมาทางแบบสีหน้าแววตา
หรอแต่มันแดงมากเลยตอนนี้
ไม่แพทริเซียใช่
สวยมาก
แพท